สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ป่ากล้วยตานีครับ เอฟ ซี เนาะ อยู่ต้นกล้วยตานีครับท่านผู้ชมนี่บอกเลขแม่นครับนี่ป่ากล้วยตานีนี่ครับท่านผู้ชมเนาะต้นสูงใหญ่ครับ เอฟ ซี ต้นสูงใหญ่ครับพุ่นนะ น้าหน่ยครับ เอฟ ซี น้าหน่ยเพิ่นมาขอเลขกับผีเมตานีอยู่หม่องนี้ครับ มาขออยู่หม่องนี้ล่ะครับท่านผู้ชม ได้เลขสามตัวด้วยครับ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับ น้าหนุ่ยนั่งถ่ายอยู่ตั้งผิดแล้วครับ นี่ครับผมน้าหนุ่ยสวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอฟ ซี ครับ
อืม เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาสอบถามน้าหนุ่ยเบิ่ง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านล่ะครับท่านผู้ชม บอกเลขแม่นได้ครับนี่ ป่ากล้วยตานีนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะ ครับผมท่านผู้ชม เอาเว้าสู่ฟังนะครับน้าหนุ่ย เป็นแนวไหนครับ
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาขอเลขกับ แม่ตานีครับท่านผู้ชม ป่ากล้วยตานีครับต้นสูงใหญ่ยาวครับสิแปลก ก็ต้นกล้วยธรรมดาครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้บ่แม่นต้นกล้วยตานีเนาะครับน้าหน่ยเนาะอยู่ทางข้างทางหลังนี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับทางข้างทางพุ่นจังเป็นต้นกล้วยตานีครับเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับน้าหน่ยมันเป็นแนวใดครับเรื่องราว
ครับก็ ก็มาจุดธูปนะครับ มาจุดธูปมามาจะมาขอเลขเลยครับโค้งสุดท้ายนี่แหละครับ
โอ้ จุดธูปบ่ครับ โค้งสุดท้าย
ครับผมมามาจุดธูปจุดเทียน
ครับผม ครับ
มาขอเลข ตกตอนคืนมาก็ฝันเลย
ฝันเลย
ครับผม
อืม
ฝันว่ามาหาอีกแล้วครับ
มาหาเลย
ฝันว่ามาหามาเรียกนะครับ
ผีแม่ตานีนั่นบ่ครับ
ครับผมสีแม่ตานีมาเรียกใส่
โอ้โอ้ครับครับ
ใส่สบายมาเลยสบายสีทองเลย
ครับผม
ใส่สบายสีทองมาเรียกเลย
ครับ
บอกจุดธูปเรียกทำไม
โอ้
<laughs> มา
อุ๊ยเฮี้ยนเนาะ
มาอย่างนั้นเลยจะบอก
เฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยน
โมโหโมโหจุดเทียบจุดธูปเรียกทำไม
อืม
บอกอยากได้หวยบอกอยากได้หวย
อืมครับ
จะจะมาถวายอาหารนะ
ครับ
จะมา ก็บอกแกจะมาอาหารถวายอาหารหวานคาว
โอ้ครับครับครับ
ครับ บอกขอเลขหน่อยวันนี้นะ <laughs> บอกขอเลขหน่อย
ครับ พูดตามตรงเลยแหละเนาะ
พูดตามตรงเลยบอกขอเลขหน่อยงวดนี้
ครับ
จะซื้อจะทำอาหารหวานคาวมาให้
ครับผม
ทำบุญมาให้
ครับ
ครับ พอได้พักแกก็บอก แกก็ เออแกนั่งลงนะ
ครับ
แกนั่งลงแกก็ บอกเลขเลย
บอกเลขเลย
แกก็นั่งลงบอกเลข
เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับน้าหน่อย
เป็นเลขสามตัวครับผมบอกบอกมา
โอ้ ครับครับครับ
เป็นเลขสามตัว
ผีตานีนี่มากี่คนครับ มากี่ตัว
อันนี้มาคนเดียว
โอ
ธรรม้ดามาสองคน
ครับ
ธรรมดาแกแกก็ชวน นั่น
มีเพื่อนอยู่เนาะ
มีเพื่อนอยู่
ครับผม นี่แหละครับเคยบอกเลขถือครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะแต่ก็หายไปนานครับ มื้อนี้บุกป่ากล้วยเลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี สามตัวเด็ดๆตัวใดครับน้าหนุ่ย
ก็งวดงวดนี้แกแกก็บอกสองเจ็ดสี่ครับผม
สองเจ็ดสี่
ครับผม
อืมครับเลข
ก็ มาทำพิธีทำพิธีเมื่อคืนแล้ว
โอ้
ก็มาลูบแป้งนะ
รูปแป้งเห็นตัวไหนล่ะครับ
ใช่สองเจ็ดสี่เนี่ยครับ
เข้าฝันก็บอกสองเจ็ดสี่เหมือนกันไหม
ครับผมสองเจ็ดสี่เหมือนกัน
อุ้ยตรงกันเลยเนาะ
ตรงกันเลย
ครับผมอ้าวครับเพื่อเป็นแนวทางครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ผีพายน้ำมาบอกตัวไหนก่อนนะครับ
ผีพายน้ำนี่มาบอกหนึ่งสองห้าครับผม
ผีพายน้ำบอกหนึ่งสองห้าครับเอฟ
ครับผม
ซี
แล้วก็แทงอายุไปด้วยครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้าหนุ่ย
อายุสี่สิบเก้าอายุแล้วหนุ่ยครับ
ครับผมเพราะว่าผีพายน้ำ
สี่สิบเก้าปี
ครับผีพายน้ำลึงขาตกเรือเนาะ
ผีพายตกเรือ
ดึงขาตกเรืออุ้ยเฮียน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 
ตกเรือดึงขาตกเรือ ครับผม
ครับผมแล้วมีเลขอะไรครับเลขมักเนาะครับเนาะน้าหน่ย
มีเลขมีมีเลขมักอยู่ห้าหกเลขในใจห้าหก
อืมโอ้อันนี้เลขมัก อันนี้มักตัวนี้ไม่ได้ฝันครับ
ครับผม
นี่แหละครับผมฝันสองเทือครับตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหน่ยสระบุรีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหาหลายครับอยู่สระบุรีตัวครับนี่น้าหน่ยนี่ครับท่านผู้ชมเนาะมาทำงานทำการอยู่ที่ภาคอีสานครับขอให้มีโชคใหญ่ครับผมมีหยังอีกครับน้าหน่ย
ก็ไม่มีนะครับ
นี่ล่ะครับน้าหน่ยคนโสดครับ
ไม่มีครับ
เอฟ ซี เพราะว่ามักจะมีสิ่งลี้ลับมามักเด้ครับเนาะครับเนาะผีเมตานีนี่ครับงามบ่ครับผีเมตานี
ก็แต่งหน้าแต่งตามาสวยครับวันนี้
โอ้แบบแบบสวยเลยเนาะ
ครับผมแต่งตาแต่งตาขาว
ครับผมอ้าวครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้าหน่ยขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้าหน่วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตามเป็นโค้งสุดท้ายครับตัวเลขของน้าหนุ่ยครับน้าหนุ่ยสระบุรีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผีเมตานีเฮียนครับท่านผู้ชมอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับบอกเลขสามโตวครับ เอฟ ซี สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ครับรูปแป้งกะเห็นสองเจ็ดสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับมาดึงขาบอกเลขน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชมเนาะถึกมาแล้วหลายงวดครับงวดนี้ก็ขอให้มาตรงๆครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี แล้วก็วังเมื่อวานก่อนนี่ครับ เอฟ ซี เนาะฝันเห็นผีพายน้ำครับมาบอกเลขหนึ่งสองห้าครับเพราะว่าน้าหน่ยนี่เพิ่นมีอาชีพหาปลาขายครับใส่เบ็ดใส่หม่องใส่กุ้งครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ฝันเกี่ยวกับผีพายน้ำครับมาบอกหนึ่งสองห้าครับส่วนเลขมากนี่ห้าหกครับอายุน้าหน่ยสี่สิบเก้าปีครับ เอฟ ซี มาเมื่อคืนนี่ล่าสุดสองเจ็ดสี่ผีเมตานีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพึ่งไปใช้ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ